ตอนแรกติ้งไม่กล้าฉีดเหมือนบอกน้องเขาว่าค่ะบอกว่าติ้งเป็นคนไม่ชอบปากอย่างเงี้ยแต่พอฉีดแล้วมันสวย <laughs> ดูดีขึ้นมากจากตอนที่หนูมาแรกๆพอหนูได้ลองฉีดฟิลเลอร์ที่เหมือนคุณหมอแนะนำมันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่ามันปรับรูปหน้าให้เราดูดีขึ้นแล้วแบบสมดุลขึ้นในหน้าของเรา
อืม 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 ท่านทราบหรือไม่ครับว่าฟิลเลอร์เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาบนใบหน้าได้ในหลาย ๆ อย่าง ได้ในหลาย ๆ ตำแหน่ง การที่เราใช้ฟิลเลอร์เนี่ยแก้ไขปัญหาบนใบหน้าหลาย ๆ ตำแหน่งพร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะเป็นใต้ตา ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปากหรือตำแหน่งอื่นใดเนี่ยการใช้ฟิลเลอร์ แก้ปัญหาบนใบหน้าหลาย ๆ ตำแหน่งพร้อมกันเนี่ย เขาเรียกว่า ฟิลเลอร์หน้าเด็ก และ น้องติ้งของเรานะครับ น้องมาเสริมหน้าอกกับหมอ แล้วก็ พอใจในผลลัพธ์ของการเสริมหน้าอกมาก น้องก็เลย ฉีดฟิลเลอร์ต่อ มาดูกันว่าฟิลเลอร์หน้าเด็กของน้องติ้งเนี่ย ฉีดอะไรบ้าง และผลลัพธ์เป็นยังไง สวัสดีครับน้องติ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง ฉีดฟิลเลอร์ ตอนแรกไม่ได้กล่าวว่าจะมาฉีดหลายตำแหน่งใช่ไหมตอนแรกคิดว่าจะฉีดแค่
ใช่ใช่ใช่ ใต้ตา
ใต้ตา ใต้ตาของน้องติ้งเป็นยังไง ใต้ตาน้องติ้งเป็น
คล้ำคล้ำแล้วก็ลึกมากเพราะว่าติ้งเป็นใช่
ดำคล้ำ ลึก
ลึก
โบด้วยไหม
ดำ
รู้ไหมน้องติ้งรู้ว่าใต้ตาที่มันดำคล้ำลึกโบอะทำให้เราดูเหนื่อย ดูเพลีย ดูล้า ดูโทรมดูมีอายุ ดูอดหลับอดนอน
ค่ะ
ตอนนี้เหมือนนอนวันละ12 ชั่วโมงแล้ว แต่พอฉีดใต้ตาแล้วเอ๊ะทำไม มันลามมาตรงอื่น นอกจากใต้ตาแล้วมีตรงไหนบ้างนะ
มีตรงจมูกค่ะ
จมูก
แล้ว
ฟิลเลอร์จมูกใช่ไหมไม่ต้องผ่าเสริมเลย
ก็ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อีก
ถูกใจที่สุดนะคะตรงนี้แล้วก็ปาก
ปากกี่ซีซีนะเมื่อกี้ซีซีเดียว
ซีซีเดียว
จมูก2
สองซีซีใช
โอเค
่
โอเค จำได้ไหมที่เมื่อกี้ที่ก่อนที่จะฉีดหมอบอกว่าไง ถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัด และสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้แค่เพียงซีซีเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าฉีดมากกว่า1คือไม่มีตังค์ละ ตำแหน่งที่ฉีดแล้วปังที่สุดคือปาก
คือปาก
และในทางเดียวกัน ถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัด และสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้แค่เพียง2ซีซีเท่านั้น ตำแหน่งที่ฉีดแล้วปังเลยว้าวเลย คือจมูก เพราะจมูกใช้แค่นี้ก็เพียงพอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจริงอย่างที่หมอว่าเลยใช่ไหม
จริงๆค่ะจริงจริงเยอะมากตอนแรกติ้ง ไม่กล้าฉีดเหมือนบอกน้องเขาว่าค่ะบอกว่าติ๊งเป็นคนไม่ชอบปากอย่างเงี้ยแต่พอฉีดแล้วมันสวย
เพราะว่า
มันโอเค
เพราะรู้ไหมว่าปกติอย่างเงี้ยครับการฉีดปากเนี่ยมันฉีดได้2แบบ
ค่ะ
หนึ่งคือฉีดแบบเปลี่ยนทรงปากไปเลยเป็นปากแนวแฟชั่น
ค่ะ ค่ะ
สาวๆเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับปากคล้ายๆกันหมดเลยอันนี้ก็เรียกปากแนวแฟชั่นบางคนอาจจะเรียกว่าทรงมัดด้าบ้างบางคนเรียกว่าทรงซอบ้างหรือบางคนบอกว่าฉีดแล้วเหมือนนกเหมือนครุฑบ้างไอ้นั่นคือแนวแฟชั่นใช่ไหมครับมันเหมาะสำหรับคนอายุ20
ใช่
25 30ไม่เกิน35แต่พออายุเกิน35มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะยกเว้นว่าโอเค ชอบจริงๆได้แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าอายุเกิน35เนี่ยฉีดแบบแฟชั่น แบบนั้นอ่ะไม่ค่อยเหมาะแล้ว
ใช่
หมอจึงฉีดอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือว่า ฉีดเพื่อให้มัน อิ่มขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนทรงปากยังเป็นปากทรงเดิมของน้องติ้งจริงไหม
ค่ะใช่ใช่
ไม่เปลี่ยนทรงปากเป็นปากเดิมของน้องติ้งแต่เป็นปากเดิมเหมือนตอนน้องติ้งอายุ18จริงไหมตอน18เป็นไงปากมันอิ่มกว่านี้มุมปากยกกว่านี้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นปากทรงเดิมไม่ได้เปลี่ยนทรงปากเลยไม่ได้เปลี่ยนทรงปากเป็นปากทรงเดิมแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออจริงด้วย เราก็จะไม่รู้สึกแปลกว่าหน้าเราแปลกเพราะว่า ก็เป็นปากทรงเดิมแต่ดูสาวขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วรู้ไหมครับว่าปากเนี่ยเป็นอะไรที่ทำแล้ว
จริง
ดูเด็ก และดูมีเสน่ห์ สังเกตไหมว่าถ้าปากของใครก็แล้วแต่มีเสน่ห์นะ เวลาเราพูดอะไรอ่ะพอเราพูดพูดพูดเขาจะมองหน้าเราก่อน พอมองหน้าเราเสร็จพอเราพูดพูดพูดเขาจะมองปากเรา แล้วถ้าปากเรามีเสน่ห์นะ เขาก็จะเผลอยิ้มตามเวลาเราพูดพูดเขาก็จะยิ้มตามยิ้มตามนั่นแหละคือคำว่ามีเสน่ห์ แล้วปากที่หมอฉีดให้น้องอิงเนี่ยไม่ได้แค่ฉีดให้มันสวยอย่างเดียวมีเสน่ห์อย่างเดียวนะ
ๆค่ะ
หมอปรับโหงวเฮ้งให้ด้วย
หนูชอบ
เป็น โหงวเฮ้งปากดูดซับ
ค่ะ
ใช่ไหมปากดูดซับจำได้ไหมมีอะไรปากต้องอิ่มขอบปากต้องชัดมุมปากต้องยกปากต้องปิดสนิท
ค่ะ
ปากล่างต้องใหญ่กว่าปากบน 1.5 เท่า
ค่ะ
โบราณว่าพูดจาคนเชื่อถือพูดโน้มน้าวเก่งพูดให้เห็นภาพก็เก่งมีกินมีใช้มีอิ่มไม่มีอดนั่นคือปากดูดซับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ชอบชอบ <laughs> โอเค ทั้งใต้ตาปากจมูกชอบอะไรที่สุด
หนูชอบจมูกที่สุดเลยเพราะว่า พอคุณหมอฉีด
อืม
ซีซีแรกนะคะหนูเห็นแล้วหนูยังเว้าเลย
อืม
มันทำให้หนูแบบว่าเหมือนกับหน้าหนู
มีมิติมัน
ใช่ใช่ค่ะคุณหมอมันมีมิติขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแล้วหน้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนเลยหนูว่าหน้าหนูเปลี่ยนเลยจากที่เมื่อกี้ที่หนูมาแล้วก็น้องก็ถ่ายก่อนทำกับหลังทำอะค่ะแล้วพอหนูดูอะค่ะ
ครับ
ไม่เปลี่ยน เห็นชัดเลยค่ะว่ามันเปลี่ยนว่าจมูกหนูเนี่ยไปเยอะเลยดูหน้าเด็กขึ้นด้วย
อืม รู้ไหมครับว่าทำไมฉีดไปเสร็จแล้วน้องติ้งถึงชอบจมูกที่สุดรู้ไหมครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำความงามแล้วก็ตามบนใบหน้าเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันจะมีอยู่3ขั้นด้วยกัน
ค่ะ
3ขั้น คือขั้นที่1ทำแล้วดูเด็กดูสาวขึ้น ดูเด็กอ่ะดูอายุน้อยลง
ค่ะ
ขั้นที่2คือทั้งดูเด็กดูสาวและดูมีเสน่ห์มากขึ้น ขั้นที่3ดูเด็กดูสาว ดูมีเสน่ห์ และสวยมากขึ้นเพราะฉะนั้นขั้นที่3เนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์3อย่างบางตำแหน่งเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันจึงเป็นหน้าที่ที่หมอเนี่ย จะต้องทำหน้าที่ประเมิน แล้วก็แนะนำกับคนไข้หมอทุกคนว่าควรจะฉีดตำแหน่งไหนถึงจะดีที่สุดเพราะคอนเซ็ปต์การฉีดฟิลเลอร์ของหมอคืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ใช้ฟิลเลอร์ให้น้อยแต่ได้ผลลัพธ์มากคำว่าได้ผลลัพธ์มากคือ ใช้ฟิลเลอร์น้อยแต่ให้ได้ผลลัพธ์ ระดับที่3อ่ะคือทั้งดูเด็กดูสาวดูมีเสน่ห์ และสวย มันไม่ใช่ได้ผลลัพธ์แค่อย่างเดียวคือแค่ดูเด็กเพราะฉะนั้นหมอจึงต้องประเมินว่าต้องฉีดตรงไหนถึงจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นหมอก็ต้องเลือกตำแหน่งที่ฉีดแล้วมัน ได้ผลลัพธ์3อย่างเลยหมอก็เลยบอกว่า ควรจะฉีดที่จมูกเพราะจมูกของเดิมมันปัญหามันก็มีพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมแล้วพอได้จมูกมาปุ๊บจมูกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ฉีดแล้วได้ผลลัพธ์3อย่าง 3อย่างนั้นก็คือดูเด็กดูสาว ดูมีเสน่ห์ และสวยขึ้น ปากไม่ได้ผลลัพธ์3อย่างนะ ปากได้ผลลัพธ์แค่2อย่าง คือดูเด็กดูสาวและดูมีเสน่ห์คือปากเนี่ยคือระดับที่2จึงไม่แปลกที่น้องติ๊งบอกว่าน้องติ๊งชอบจมูกมากที่สุดเพราะมันได้ผลลัพธ์3อย่าง
ใช่ใช่
บางตำแหน่งได้ผลลัพธ์แค่อย่างเดียวครับคือดูเด็กดูสาวอย่างเดียวเช่น
ค่ะ
ใต้ตาคนที่ตาดำคล้ำลึกโบเนี่ยมันทำให้ดูแก่แต่พอมันเต็มขึ้นมันก็ดูสาวขึ้นแค่นั้นเองไม่ได้ดูมีเสน่ห์แล้วก็ไม่ได้ดูสวยขึ้นแต่แค่ดูสาวขึ้น ขมับตอบฉีดแล้ว ดูสาวขึ้น ก็ไม่ได้สวยขึ้น รู้ไหมครับว่ามีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ฉีดแล้วได้ผลลัพธ์3อย่าง เหมือนจมูกเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คือคาง แต่เรายังไม่ได้ฉีดวันนี้
ใช่ใช่ค่ะยังไม่ได้ฉีด
เพราะอะไร เพราะว่าการฉีดแล้วเปลี่ยนทรงหน้าเปลี่ยนมิติหน้านั่นแหละมันจะทำให้เราสวยที่สุด แล้วคางเนี่ยที่ในอนาคตถ้าอยากจะฉีดนะครับเราจะฉีดเพื่อให้มันรับกับจมูกแล้วหน้ามันก็จะได้รูปสวยขึ้นแล้วเราสามารถใช้เทคนิคฉีดคางแล้วได้เหนียงตรงนี้หายไปด้วย
อืม
เมื่อกี้จำได้ไหมครับฉีดจมูกอะไรดีขึ้นด้วย
ตรงปีกแล้วก็
ใช่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่หมอบอกไงว่าหมอใช้เทคนิคฉีดแบบหลบเอนไซม์ควบคู่กับโมเลกุลใหญ่พิเศษพอมาฉีดจมูกปุ๊บเดี๋ยวหมอจะใช้เทคนิคฉีดปุ๊บแล้วปีกให้ปีกมันแคบลงเลย
ใช่
จริงอย่างที่ว่าไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจมูกเนี่ยหมอปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยนะเมื่อกี้
ค่ะ
ที่ทำมาไม่ใช่แบบฉีดได้แค่สวยอย่างเดียวนะโหงวเฮ้งของจมูกที่สวยรู้ไหมครับน้องติ๊งมันคืออะไรเขาเรียกว่าจมูกรับทรัพย์
อืมค่ะ
ต้อง slope ปลายพุ่ง ปลายมีเนื้อกลมมนเป็นหยดน้ำเป็นถุงเก็บซับมีหรือยังเมื่อกี้ยังไม่มี
ใช่ใช่
ใช่ไหมปลายมีเนื้อกลมมนเป็นหยดน้ำเป็นถุงเก็บซับสันจมูกเนี่ยเป็นเรื่องของแฟนหรือสามีหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าตอนเนี้ยน้องติ้งโสดอยู่น้องติ้งจะมีโอกาสได้แฟนหรือสามีที่รวย แต่โอเคตอนนี้ไม่โสดแล้วมีลูกแล้วแต่ถ้าเรามีครอบครัวแล้วมีลูกมีสามีแล้วเนี่ยมันจะส่งเสริมหน้าที่การงานของสามีเราให้ปังขึ้นใหญ่โตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าถ้าแฟนน้องติ้งทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจจะใหญ่โตขึ้นหาเงินได้เยอะขึ้นจากธุรกิจนั้น แต่ถ้า แฟนน้องติ้งทำงานในลักษณะเป็นเจ้านายลูกน้องเช่นรับราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ แฟนน้องติ้งจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วที่ว่าสันต้อง slope ยังไงคือ slope รับกับหน้าผากเวลาเรามองจากด้านข้างเนี่ยด้านข้างปุ๊บเนี้ยหน้าผากกับจมูกต่อเนื่องเป็นส่วนโค้งเดียวกัน
ค่ะ อื
ต่อเนื่องไหม
มค่ะ
ไปดูสิดูกระจก
ดูกระจก
ใช่ไหมมันต่อเนื่องเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่แหละหมอปรับโหงวเฮ้งให้หมดเลย
ค่ะ
ใต้ตามันดูสาวขึ้นแล้วพอมันดูสาวขึ้นมันก็เลยดูแบบเหมือนนอนวันละ12 ชั่วโมง
อุ๊ย <chuckles> ดูดีขึ้นมากจากตอนที่หนูมาแรกๆพอหนูได้ลองฉีดฟิลเลอร์ที่เหมือนคุณหมอแนะนำแต่พอคุณหมอว่าติ๊งมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอจะฉีดตรงนี้ให้นะฉีดปากให้นะมันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่ามันปรับรูปหน้าให้เราดูดีขึ้นแล้วแบบสมดุลขึ้นในหน้าของเรา
อืม
อืม
โอเค
ค่ะ
ถามนิดนึงเจ็บไหมครับตอนฉีด
หนูมีความรู้สึกว่าหนูเจ็บนิดหน่อยตรงจมูกแต่ว่าตรงอื่นโอเค
ไม่เจ็บเท่าไหร่
แค่นั้นไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ว่าเจ็บตรงที่ทนได้นะคะไม่ใช่ถึงกับว่าอู้อะไรเงี้ยไม่ใช่
นิดหน่อย เคยเจาะหูไหม
เคยเจาะ
ฉีดฟิลเลอร์กับเจาะหูอะไรเจ็บกว่า
หนูว่ามันได้กัน
พอๆกับเจาะหู
พอๆกับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเคยโดนการเจาะหูมาแล้วอะการ ฉีดจมูกอะหนูว่ามันโอเค
อืม
มันไม่เจ็บสำหรับมันไม่เจ็บสำหรับเขาอะไรเงี้ยแต่หนูว่ามันเหมือนกับว่าหนูผ่านกัน เจาะมานาน แล้วเราเพิ่งมาเริ่มฉีดใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอเค
อืม
ได้อยู่ในระดับที่เราแบบ ทนได้อะไม่ได้เจ็บแบบมากมาย
อืม โอเค
ได้
แล้วเมื่อกี้แอบถ่ายรูปแล้วด้วย
ถ่ายรูปแล้ว
ใช่ไหมปกติเวลาถ่ายรูปเป็นยังไงครับ
หนูไม่สวยเลย
มั่นใจไหมเวลาถ่ายรูปมันยังไงมันไม่ขึ้นหรือมันยังไง
ถ่ายรูป หนูถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยค่ะคุณหมอปกติหนูไม่ค่อยลงรูปตัวเองใน Facebook เลยแต่เมื่อกี้ที่ถ่ายกับน้องเขาอะไรเงี้ยค่ะกับน้องน้องอ้อมเนาะ
อือฮึ
สวยค่ะสวยคุณหมอหนูชอบมากแล้วมันดูแบบ
อือฮึ
หน้าเราสวยอ่ะหนูชอบค่ะหนูชอบอืม
อืม โอเค
<chuckles> ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องติ้งมากนะครับคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิคลินิกและก็ iNoble Clinic นะครับสวัสดีครับขอบคุณน้องติ้งมากเลยครับวันนี้เสียสละเวลานะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ